เนี่ยเด็กๆของเราเนี่ย
ครับหลวงปู่
เออ มีเท่านี้
ขยับมาใกล้ๆโอ้โหนั่งสกไกลลิฟต์เลยใครปูเสื้อไกลแท้
อืม
เต้ไปไหนอ่ะ
อืม
ขยับมาใกล้ๆนี่เลย
เต้กระจอยอยู่ไหน
โอ้โหนี่มันร้อนนี่มันร้อนอ่ะ
กระจอยอยู่นี่
อะ
ร้อนดู
อ่ะ
พัดลมตัวเนี้ย
เอาลูกเนน เฮ้ยร้อนอ่ะ พุทธังรักษาธรรมังรักษาสังฆังรักษา
เนนมานั่งนี่เดี๋ยวนั่งใกล้ๆเนนมานั่งนี่
ทั้งเราปลอดภัยทั้งเราปลอดภัย
เอาเนนนั่งนู่นเนนอ่ะไม่มีใครนิมนต์เนนนั่งไง เนนงง อะไรน้ำหลวงปู่
แต่น้ำชาใช่ไหม
น้ำเอาน้ำก่อนน้ำให้หลวงปู่ก่อน
อืม โอ้โหแล้วมันร้อนจริงดอก นี่ต้นมะขาม
ขอกระดาษ
เข้าไป เราปล่อยมันเอาไว้ข้างหลัง
เนี่ยเก็บบอกว่าเย็น <laughs> มีแต่ลมร้อนเลย มันไม่ได้ไม่ไหวหรอ อืมอ่ะ เออดีขึ้น อ่ะ เอา มีอะไรไหมว่าไง
อืมโอ้โหร้อนอ่ะ
ร้อน
เออจะว่าไง ขอขอให้เด็กนักเรียน นักเรียนทั้งหลาย ร้อนเนี่ย อากาศร้อน ต้องทำให้จิตใจเย็นๆหน่อย ไม่งั้นร้อนสองร้อนบวกกัน ตายเลยตายแล้ว
ไม่ได้
หลบดีกว่า
โอ้โห
เออตรงนี้ตรงดูดร้อน ก็ไปตาย
อืม อืม
นี่ร้อนจากข้างบนนี่
ยังร้อนอยู่
ไม่ติดน้ำ
วันนี้หลวงปู่จะมาดูไล่ทั้งหมดแต่ก็มา คุยกับเด็กๆ กี่คนนับนี่ เจี๊ยบ เจี๊ยบ เอารายงานหลวงปู่ดีทั้งหมดน้องๆกี่คนที่อยู่ในนี้
ก็จะมีเด็กประถมสองคน
รายงานหลวงปู่
ตอนนี้ก็จะมีเด็กประถมสองคนนะคะ แล้วก็เด็กเอ่อมัธยมที่เพิ่ง ก็จะมีเด็กประถมสองคนนะคะกำลังจะขึ้นปสามกับ ขึ้นปห้าค่ะ แล้วก็เด็กมัธยมจะขึ้นมหนึ่งเข้ามาใหม่ เอ่อสามคน แล้วก็คนเก่าหนึ่งคน แล้วก็จะมีนายกมือหน่อยลูกมหนึ่ง ก็จะมีเพนเนี่ยค่ะ เป็นเด็กเก่าเนาะ แล้วก็จะมีเด็กใหม่ที่เพิ่งมาเมื่อวานเนี้ยค่ะสามคน แล้วก็จะมี เอ่อเซฟที่เคยบวชที่โรงเรียนวัดประชาราษฎร์บำรุงที่เรียนที่นู่นนะคะ เซฟ ขึ้นมสามค่ะ แล้วก็จะมีเด็กที่ขึ้นมสี่ ก็จะมีสองคนยกก็จะเป็นไอซ์
โอ้โห
อ้าวมขึ้นมสี่อ้าวดีไม่ได้มา อีกคนหนึ่งเขาขาหักค่ะหลวงปู่ เล่นบอลแล้วก็ล้มทับขาตัวเองแล้วก็เจ็บกระดูกร้าว แล้วก็มีสองคนที่ไม่ได้อยู่ในโครงการเรานะคะ แต่ว่าเขาจะมาช่วยเลี้ยงวัวตลอดก็จะมี เอ่อ สตางค์แล้วก็โปเต้ค่ะ แล้วที่เหลือก็จะเป็นเด็กมหาลัย ซึ่งจะมีแค่ปื้มคนเดียวค่ะ ที่อยู่ที่นี่ ส่วนก็จะแจ๋วแล้วก็ฝ้าย ค่ะ ก็ตอนนี้ที่ที่จบแล้วก็ไปทำงานแล้วก็มีสองคนนะคะ ก็ คือแป้งที่ไปทำอยู่ที่โรงเรียน มหาวชิราลงกรณ์ใช่ไหมเราจำชื่อไม่ได้ที่ที่เป็นโรงเรียนบาลีอะค่ะ ไปทำบัญชี แล้วก็อีกคนหนึ่งไปทำ เอ่อร้านอาหารเป็น เรียนจบเรื่องการโรงแรมและร้านอาหารนะคะทำงานอีกหนึ่งคน อันนี้เห็นพี่หลักบอกว่าหลวงปู่จะสอบถามเด็กๆเรื่องที่อยู่ที่นี่นะคะ เป็นรายบุคคล
เราทำไงไอ้น้อย
เอา หลวงปู่คนมาดูก่อน
คอยไม่รู้ว่าที่ไหนที่ไหน
อ้าว เต้เริ่มใครใครใหญ่สุด
ต้องเป็นจอยค่ะ
จอย ถ้า เอาหมอไม่เห็นตัวมัน <laughs> อ่ะสรุปงานเอาไมโครโฟนสรุปงาน ทั้งหมดโดยภาพรวมให้หลวงปู่ฟัง เลยของน้องๆจอนี้จะหนักสุดเพราะน้องจะดื้อสุด
โดยภาพรวมของงานผู้ชายจะเป็นงาน ผู้หญิงจะเป็นงานในครัวเรือนงานในบ้าน ครับส่วนใหญ่
เอาหลวงปู่ฟังดิ
ครับ โดย
วัวเท่าไหร่ควายเท่าไหร่มันคือพระบุญต้องสรุปให้หลวงปู่ฟัง
วัว
<laughs> โอ้ยต้องโอ้ยเปิดเปิดตำรา มันต้องคล่องอยู่แล้วโอ้ตายแล้ว
ตอนนี้ วัวในไร่เรามีทั้งหมดสี่สิบสี่ตัวแล้วครับ ตัวผู้มีสิบสามตัวตัวเมียมีสามสิบเอ็ดตัวครับ ครับแม่พันธุ์ที่ให้ลูกแล้วมีเก้าตัวครับ แพะเรามีสิบห้าตัวตัวผู้สองตัวตัวเมียสิบสามตัวครับ
อืม
ส่วนควายก็จะมีสิบเอ็ดตัว ตัวผู้สองตัวเมียเก้าครับ แล้วก็จะมีพวกสัตว์ปีกพวกเป็ดและไก่ห่านอีก ครับ
แล้วก็มา
เตะ
มาแล้วก็นั้น
เตะอธิบายหลวงปู่เรื่อง วัวหน่อยว่ามีพันธุ์อะไรแล้วเรามีเป้าหมายยังไงเราจะพัฒนาไปยังไง
ตอนนี้มี ในคอกมีพันธุ์ไทยแล้วก็ชาวเล่ลูกผสมบราห์มันลูกผสมครับ แนวทางก็คือเราจะ เป็นหลักก็คือพันธุ์ชาว พันธุ์กำแพงแสนเป็นหลักครับ จะผลิตจะปรับปรุงเป็นกำแพงแสน เป็นหลักครับ
เดี๋ยวเขามีโครงการโคแสนล้านนี่เราสู้เขาไหวไหม เรามีโคขายให้รัฐบาลไหมเขาจะทำโครงการโคแสนล้านเนี่ย เราตอบโจทย์รัฐบาลได้ไหม
น่าจะได้ครับ
หลวงปู่ก็จะไม่ต้อง advance ทุนเลยใช่ไหม เราจะสร้างทุนกันเองใช่ไหม ดีป่ะหลวงปู่
โอ้มันร้อนนะ
อ่ะถ้าร้อนก็ไปไล่เลยไหม
ไป
ไป อ่ะเดี๋ยวค่อยมาคุย เดี๋ยวพาหลวงปู่เดินตามแล้วก็อธิบายกันเป็นจุดๆเลยเดี๋ยวลุงรักจะพาจะให้อธิบาย